Hello สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาร์บี้ชิสานะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาทำคลิปนะคะ เป็นคลิป Random Reading นะคะ หัวข้อแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกนะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบ General Reading หรือการอ่านทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่สนใจอยากปรึกษาส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ แอดบาร์บี้ชิสานะคะ อาจารย์เป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาเรื่องของรักสามเศร้ากับแฟนเก่าค่ะ ใครที่มีปัญหาเอ่อรักสามเศร้าหรือแฟนเก่า แฟนนอกใจ แฟนไปมีคนอื่น เป็นบุคคลที่สามนะคะ แบบมีแบบโทรคุยปรึกษาอาจารย์โดยตรงเลยนะคะ ที่ ไลน์ แอดบาร์บี้ชิสา มีแบบอัดคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็มีแบบเอ่อคำถามนะคะ บาร์บี้ชิสาอันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากปรึกษา แอดไลน์มาได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ แอดบาร์บี้ชิสานะคะ แอดบาร์บี้ชิสา โอเค ทุกคน ใครที่สนใจ แอดไลน์มาได้นะคะ ที่ ไลน์ แอดบาร์บี้ชิสาได้เลย มาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน เรามาดูกัน ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ อ๋อ ระหว่างสับไพ่นะคะ ใครที่อยากได้เครื่องรางนะคะ จะมีทั้งหมดสี่ชิ้นตอนนี้ มีน้ำมันเสน่ห์ มี เอ่อ สีผึ้งนะคะ มีแป้งนาหน้าทอง แล้วก็มีเพนดูลัมค่ะ เดี๋ยวระหว่างอาจารย์สับไพ่นะคะ แล้วอาจารย์มีสอนไพ่ยิปซีด้วยนะ น้ำมันเสน่ห์จะช่วยในเรื่องของการ manifestation ค่ะ ดึงดูดแฟนเก่ากลับมา ดึงดูดเนื้อคู่ การงาน ความรัก การเงินได้หมดเลย ขอพรสิ่งไหนสิ่งนั้นสมปรารถนา แนะนำให้ใช้คู่กับสีผึ้งนะคะ สีผึ้งเนี่ยน้องจะช่วยในเรื่องของวาจาศักดิ์สิทธิ์ พูดสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นจริงเสมอนะคะ ต่อมาแป้งนาหน้าทองค่ะ แป้งนาหน้าทองจะช่วยในเรื่องของ เอ่อ ความออร่านะคะ เสริมออร่า เสริมบารมีของเรา ให้เราดูผุดผ่องขึ้น ให้เราดูมีออร่ามากขึ้นนะคะ ให้เราดูมีเสน่ห์มากขึ้นนะ แล้วก็เพนดูลัมค่ะ เพนดูลัมจะช่วยในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพนะคะ ก็ดิ่งซ้ายขวาหน้าหลังไว้ดูดวงได้นะคะ โอเค ใครสนใจแอดไลน์มาได้เลยนะคะ รับรองปังแน่นอนนะ ตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์จะลงรีวิวในชุมชนเรื่อยๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการดูดวงหรือว่า Random Reading นะคะ บอกเลยเรื่องรักสามเศร้ากับเรื่องแฟนเก่าเป็นบุคคลที่สามหรืออะไรเงี้ย ต้องมาดูดวงกับอาจารย์เท่านั้นนะคะ บอกเลย อาจารย์จะชำนาญเรื่องนี้มากนะคะ อยู่ตรงนี้มาหกปีแล้วนะ เออ เคสหลังบ้านนี่เยอะมากนะคะ ไม่งั้นรีวิวจะไม่แบบจุกๆขนาดนี้ อันนี้รีวิวไม่ใช่หน้าม้านะ หลายคนอาจจะคิดว่าหน้าม้าเพราะว่ามันดีเกิน <laughs> ไม่ใช่หน้าม้านะคะทุกคน เอามาดูกันนะคะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ Random คลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ ขอพลังงานไพ่ด้วยจ้า โอเค ควีนถือถ้วยแปดดาบ Random คลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไร สิบ สิบเหรียญนะคะ สิบเหรียญ The Date เอ ไพ่อยากจะบอกอะไร เอ่อ Three of Pentacles บาร์บี้รู้สึกว่ามันเป็น เหมือนมันเป็นแบบ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ แปดดาบ ไพ่ครอบครัว แสดงว่า คนนี้กับคุณน่าจะไม่ได้มีสถานะความสัมพันธ์กัน อาจจะเป็นแค่คนเคยคุยหรือว่าตอนณตอนนี้คือไม่ได้มีสถานะว่าเราเป็นแฟนกันนะคะ อ่าหรืออาจจะเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ที่มันเป็นในเชิงแบบ friend with benefit อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ Ten of Pentacles ไพ่สิบเหรียญ สิบเหรียญสองใบ บวกกับสิบถ้วย อืม บาร์บี้มองว่า เหมือนตัวคุณคนนี้เขา รู้สึกอึดอัด รู้สึก อยากจะติดต่อกลับมา อยากจะพูดคุยนะ แต่มันเหมือนมันมีอุปสรรคในการพูดคุยกัน ซึ่ง บี้อาจจะมองว่า มันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขา หรือคุณก็ได้นะคะ มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้ว หรือทั้งคู่อาจจะแบบเริ่มต้นใหม่ มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้ว คือบางทีอะการที่เราแบบเป็นแฟนเก่า กับใครสักคนหนึ่ง เป็นอดีตคนรัก หรืออะไรอย่างเงี้ย กับใครสักคนหนึ่งอะ คือ บางทีถ้าเขาแบบไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่แล้ว หรือว่าเราเองอาจจะมีใคร เริ่มต้นใหม่แล้วอย่างเงี้ย คือบางทีมันเป็นอะไรที่พูดยากนะ ถ้าเราจะอยากที่จะติดต่อกลับไปคุย พูดคุยสานต่ออะไรเงี้ย หรือ ทักทายอะไรเงี้ย คือบางทีมันอยู่ในสภาวะที่แบบ มันพูดยากจริงๆอะ คือเก็ตที่พี่พูดใช่ป่ะว่า มันเป็นสภาวะอึดอัดอะ มันเป็นสภาวะที่แบบ จะให้เราแบบ ไปคุยด้วย ไปพูดคุย ทักทายอะไรอย่างเงี้ย Two of Two of Pentacle สองเหรียญสองถ้วย Two สองเหรียญสองถ้วย มันเป็นการบาลานซ์ คือ บาร์บี้มองว่า เขาอาจจะอย่างมากที่สุดอะ เขาอาจจะมีทักทายมาบ้าง พยายามแบบบาลานซ์ความสัมพันธ์นี้ให้ ให้ยังอยู่ ไม่ใกล้ไม่ไกลอะค่ะ ไม่ ไม่น่าเกลียดจนเกินไป อาจจะ บางคนอาจจะใช้วิธีการบาลานซ์โดยการ เข้ามาส่องสตอรี่บ่อยๆ มากดไลค์บ่อยๆ อย่างเงี้ย คือเหมือนแบบ ยังมาทำให้รู้ว่า เออเนี่ย ยังมีตัวตนอยู่นะ อย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนอาจจะ Two of Pentacle Temperance อาจจะยังมีการทักทายมาบ้าง สบายดีไหม นั่นนี่นู่นอะไรเงี้ย แต่แบบ มัน มันไม่ได้เป็นการแบบคุยกันลึกซึ้งอะ บี้รู้สึกว่ามันเป็นการแบบ หรืออาจจะแบบ พวกช่วงเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย แบบมา Happy Birthday อะไรอย่างเงี้ย ยัง ยังพอได้อยู่นะคะ แต่มันดูก็รู้อะว่า คือลึกๆอะ คนสองคนอยาก อยากคุยกันมากกว่านี้แหละ แต่ทีนี้มันมีกำแพง ในเรื่องของความสัมพันธ์ คือมันอาจจะแบบไม่เหมาะสม ถ้าสมมุติว่าคุยกันมากกว่านี้อะไรเงี้ย มันจะดูไม่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็มันเป็นเรื่องนั้นด้วยอะนะคะ ที่พี่เห็นอะ อืม Friend Zone ก็บาร์บี้ก็ยังมองว่ามันเป็นเหมือนแบบ ความเป็นเพื่อนอะ ยังมีความเป็นเพื่อนอยู่อะ Knight of Swords แต่ทุกครั้งที่มีโอกาสนะบี้ก็เห็นว่าเขาเหมือนพยายามที่จะแบบ เข้ามาส่องหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่า เขายังมีความแบบสนใจในตัวเราอยู่อะ คือมันจะเป็นความแบบอนอยอนอยแบบ รู้สึกรำคาญในใจเหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงแบบชอบเข้ามากดไลค์หรือมาส่องบ่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ทักก็ไม่ไม่ทักอะไรอย่างเงี้ยอืม ห้าถ้วยนะคะ สาเหตุหลักๆเลยอะที่เขาเหมือนแบบยังอาลัยอาวรณ์กับเราอยู่อะก็คือเขาอะยังรู้สึกแบบเสียดายเรานะคะ คือเหมือนแบบไม่อยากให้เราอะหายไปจากวงจรชีวิตเขาอะอย่างน้อยมีโซเชียลให้ได้ส่องก็ยังดี เขาเหมือนแบบเขาเขาทำใจไม่ได้ที่แบบ จะตัดเราจบ จบออกไปจากความสัมพันธ์เลยอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากที่จะแบบ ตัดเราออกไปขนาดนั้น ยังอยากมีเราอยู่ในชีวิตอยู่ เพียงแต่ว่าจะให้แบบ ทักไปเหมือนเดิมมันมันทำไม่ได้แล้วอะด้วยสถานะด้วยอะไรหลายๆอย่างอะค่ะ The Temperance The Lover to เอ่อ The Star The Star คือไพ่แห่งความหวัง เออคือ มี่ว่าคนคนนี้เขายังมีความรักให้เราอยู่จริงๆนะแต่ว่าสิ่งที่มันคั่นตรงกลางระหว่างเราอะคือถ้าพลังงานกองนี้มันตรงอะคือคุณกับเขาไม่ได้เป็นอะไรกันเลยแต่ไอ้เรื่องความรัก ความคิดถึงอะมันยังมีอยู่คือคุณยังอยู่ในใจของเขาเสมอเลย นะคะแต่ถามว่าแบบ เอ่อ two of two of cup แต่ถามว่าแบบ ถ้าจะให้กลับมาแบบตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาที่มันเหมาะสมเพราะว่า ชัดเจนเลยอะว่ามันมีคนใดคนหนึ่งอะมีเจ้าของแล้วหรือทั้งคู่อะ คือการกลับมาคุยกันอะมัน มันทำให้มันเกิดปัญหาหรือว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะเคยมีเรื่องมีราวกันมาแล้วอะ มันไม่เหมาะสมแน่ๆอะในการที่คุยกันแล้วบางคนอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนที่ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยคือบางทีถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบอย่างเช่นหัวหน้าจับได้ เกิดเหตุการณ์อะไรที่มันแบบ เสียหายขึ้นมา มันจะไม่คุ้มเอาอะนะ คือพี่ก็ยังมีความรู้สึกว่าแบบ มันยังไม่เหมาะไม่ควรเหมือนกันในการที่ เสี่ยง อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรายังมีกันและกันอยู่ในสถานะคนรู้จัก สถานะที่มัน ยังพอที่จะแบบไม่ได้เกลียดขี้หน้ากันไปมากกว่านี้ หรือว่าถ้ามันลึกซึ้งกว่านี้แล้วแบบสุดท้ายแล้วมันถูกจับได้ขึ้นมา อย่างเช่น ครอบครัวใครสักคนหนึ่งอาจจะจับได้ขึ้นมาว่า อ้าว เธอไปมีคนอื่นหรอ นั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยนะ เอ่อ บาร์บี้มองว่า สุดท้ายแล้วอะค่ะ มันจะกลายเป็นว่า พอถูกจับได้อะ มัน มันไม่ดีอะ มันไม่ดีต่อตัวเราเลย มันจะกลายเป็นเหมือนแบบ ต้องห่างกันออกไปเข้าไปใหญ่เลยอะ คืออย่างตัวบี้อะ บี้เคยมีแฟนเก่าคนนึงนะ อ่ะถ้าแบบให้บี้ยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบเขาคือเขาอะแต่งงานไปแล้ว แล้วทีนี้เหมือนเหมือนเขาก็ยังลืมเราไม่ได้นั่นแหละ เราอาจจะเป็นแบบรักแรกของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ เขาก็เหมือนทักมาว่าเออแบบคิดถึงสบายดีไหมอยากเจอนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ เราก็ถามถึงแฟนเขาเนอะว่าเออเป็นยังไงบ้างแต่งงานไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้คุยกันนานชีวิตเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย เขาก็เล่าให้ฟังแล้วทีนี้ แล้วเขาแล้วหนูก็เลยถามว่าเฮ้ยเธอเธอทักมาแบบเนี้ยคือแบบเดี๋ยวแฟนเธอก็แบบจะว่าหรือเปล่าอะไรแบบอย่าเอออย่าทำแบบนี้เลยอะไรเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าแฟนเขาอะไม่รู้ว่าเราอะเคยเป็นแฟนเก่ากัน อะไรอย่างเงี้ย คือบางทีแบบ คือพอผู้หญิงอะบางทีมันรู้ว่าเออเนี่ยคนนี้เป็นแฟนเก่ามันก็ไม่สบายใจใช่ไหม เออแบบคือพี่รู้สึกว่าคนคนนี้เขาเหมือนแบบ อยากเก็บคุณไว้อยู่ในสถานะเนี้ยเพื่อที่จะแบบ ไม่อยากให้มันบัวช้ำน้ำขุ่นเนาะ บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นกันไปมากกว่าเนี้ย คือแบบ ไม่อยากให้มันแบบมันเกลียดกันหรือว่าไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่ามันจะต้องแยกจากกันอะไรเงี้ย หรือบางคนอะ อย่างบี้ก็เคยมีความรักนะที่มันแบบว่าประมาณว่าเราไม่อยากคบคบกันไปต่อเรื่อยๆแล้วอะ เพราะว่าบางทีการที่เราคบกันมันอาจจะทำให้ ทั้งสองฝ่ายหรือทำให้ทั้งสองคนอะแบบ เกลียดกันไปมากกว่านี้ บางทีถ้าคบกันไปแล้วแล้วมันไม่ได้มีแบบความสุขอะไรอย่างเงี้ย เก็ตปะ คือสิ่งที่บี้รู้สึกอะ บี้ก็รู้สึกว่า คนคนนี้เขา ค่อนข้างไม่อยากให้คุณแบบหายไปจากชีวิตเขาหรือว่าค่อนข้างไม่อยากให้คุณแบบ รู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากจะตัดคุณออกไปขนาดที่ว่ามองหน้ากันไม่ติดอะ บางคน อาจจะเลิกกันทั้งๆที่ยังรักอะ อย่างบี้ก็เป็นนะ แบบเลิกกันก่อนอะ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะแบบมองหน้ากันไม่ติดอะ คือมันมีจริงๆนะความรักอะมันเป็นอะไรที่ ที่แบบเข้าใจยากในบางทีเหมือนกันนะ เออ เก็ตปะ Four of Wands Knight of Swords The Chariot Two of Pentacles เจ็ดดาบ เจ็ดดาบคือการหลอกลวง เจ็ดดาบคือการทำอะไรลับหลัง Knight of Swords อืม Two of Pentacles ไพ่แต่งงาน Justice สิบดาบ มาบี้มองว่า อืม คนคนนี้เขาอาจจะดูเหมือนแบบภายนอกเขาอาจจะไม่ค่อยได้สนใจคุณขนาดนั้นอะแต่มันจะมีบางอย่างที่คุณจะรู้สึกเอ๊ะ เอ๊ะ แบบประมาณว่า เฮ้ย เขาดูแบบ คือเราจะ เราจะไม่มีทางรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะว่าเขายังรักเราอยู่ เขาอาจจะไม่มาพูดกับเราตรงๆว่าแบบ เฮ้ย เธอ เธอรู้ป่ะว่าเราอะยังรักเธออยู่นะ อะไรเงี้ย คือเขาอาจจะไม่ได้มาแบบแสดงออกแบบนั้นอะ แต่คือสิ่งที่เขาแสดงออกอะ เขาอาจจะยังมีมาส่องมาทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย คนคนนี้ยังมีเยื่อใยกับเรานะ อะไรเงี้ย เราจะเอ๊ะเอ๊ะหน่อยอะว่าแบบ เอ๊ะ สรุปเขายังมีเยื่อใยกับเราปะวะ หรือ หรือยังไงอะไรเงี้ย แต่คือแบบเอาจริงๆแล้วอะ สาเหตุจริงๆอะ ไม่มองว่าเขาก็มีเยื่อใยกับเราแหละ ใช่ อืม แต่เขาก็อยู่ในพื้นที่ของการวางตัวให้มันดีอะไรเงี้ย ที่สุดอะไรเงี้ย ไม่ ไม่ทำให้แบบทุกอย่างมัน ไม่ทำให้คนของเขาเสียใจ ไม่ทำให้คนของคุณเสียใจ ไม่ทำให้คุณเสียใจด้วยอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเหมือนอยู่ในสถานะหรืออยู่ในความรู้สึกที่มันพอดีอะไรเงี้ยมากกว่านะคะ ก็พี่ก็ตอบตามนี้ละกันว่า คนคนนี้ถ้าเขาแบบมีแฟนอยู่แล้วอะ คือเขาก็ทำในความถูกต้อง ก็คือเขาไม่ได้นอกใจแฟน แต่ถามว่าคนเราอะ มัน มันย่อมมีคนอยู่ในใจบ้างแหละนะ ในบางคนอะนะ คือไม่ ไม่ทำความผิดไง ไม่ ไม่ได้ไปมีชู้หรือไปมีอะไร แต่ว่าก็อาจจะมีใครสักคนหนึ่งอยู่ในใจ อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้ เพราะว่าความรู้สึกอะ มัน มันเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้ แต่ว่าการกระทำเราห้ามได้ไง ว่าเราจะทำผิดหรือเปล่า ถูกปะ เราอาจจะสามารถที่จะแบบ เรามีแฟนอยู่แล้ว เราห้าม ห้ามอกห้ามใจตัวเองไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราสามารถที่จะแบบไปชอบใครก็ได้อะ แต่ แต่ว่า เราต้องไม่แบบไปทำร้ายคนที่เรารักอะ อย่างเช่นเราชอบเขานะ เราชอบ เราชอบคนคนเนี้ย แต่เราไม่ได้แบบไปมีชู้ เราไม่ได้ไปกิ๊กกับเขาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ผิดอะไรเท่าไหร่ใช่ป่ะ มันก็แค่เป็นความชอบในใจอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่ได้แบบไปสานความสัมพันธ์มันก็ไม่ผิดใช่ไหม อืม หรือว่าเราอาจจะยังคิดถึงแฟนเก่าอยู่ แต่เรามีแฟนใหม่ปัจจุบันแล้ว แต่เราไม่ได้แบบทักไปหาแฟนเก่า หรือเรา เรา เราเก็บเขาไว้อยู่ในความทรงจำอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะแบบอยากรู้เรื่องเขา อยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงสบายดีไหม เราก็อาจจะเฝ้าดูห่างๆก็ได้อะไรเงี้ย คือรู้สึกว่าคนคนนี้รู้สึกเงี้ยคุณนะคะ separation ใช่ คืออันเนี้ยมั่นใจเลยถ้ากองเนี้ยตรงคือคุณกับเขาไม่ได้คุยกันแล้ว หรือแบบคุยกันก็น้อยมาก แต่แบบไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วแน่ๆนะคะ แต่ว่าคือทั้งสองคนน่ะ มันก็ยังมีความผูกพันอยู่ลึกๆไง อืม มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้นะ เธอสบายดีไหม กุมค่ะ พฤษภ ตุล แล้วก็มิถุน มาดูข้อความกันที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขา เป็นคำถามที่ยังวนเวียนอยู่ซ้ำๆ ดูไว้เธอสำคัญสำหรับฉัน ขอโอกาสให้ฉันได้ไหม ขอให้มั่นใจพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ ฉันรักรักทั้งเกลียดเธอ เออ เอาสิ ฉันเห็นความดีในตัวเธอ ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ โอ้ อะไรกันครับเนี่ย โอเค ใครอยากปรึกษาแอดไลน์มานะคะ ที่ ไลน์ แอดบาร์บี้ชิสา หรือว่าสั่งซื้อของนะคะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย